นี่ อันนี้มาอยู่ใกล้ๆพ่ออยู่ตรงนี้เอง อดยังไงเจอไหมนาย
พ่อกด
เฮ้ยกดงั้นก็เขาก็เห็น งงงงงกำลังหา สงสัยสงสัย สงสัยสงสัยยืนงงจะไปเหรอ
กดอัดทีหนึ่ง
ตดอีกที ยังงงอยู่ ได้ยินเสียงตดนะบอกก็ได้ยินเสียงตดนะต่อยอะไร ต่อยอะไรของนายต่อยอะไรของนายโอ้ล้มล้มเรียบร้อย ตายเหรอตดเป็นไง ยังตายไปแล้ว โต๊ะ โต๊ะไม่น่าจะอยู่ใต้ เครื่องเล่นได้นะ แต่ก็ได้อยู่ ค้นหาค้นหา อุ้ยอุ้ยคนนี้อยู่บนหัวพ่อเลย สงสัยสงสัยสงสัย
กดพูดทีหนึ่ง
โตด อยู่ต้องตีแล้วต้องตีแล้วนาย โอ้เรียบร้อย สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกม Roblox ซ่อนหากับพี่แต้ม
ไม่ได้หรอก
พอดูก่อนซิว่าพ่อมีอะไร โอ้พ่อไม่มีของแบบพิเศษเลยอะ โอ้ต้นไม้
ไม่ได้ไปรถไม่ได้ไปรถรถ
คงต้องเป็นเสาไฟฟ้าแล้วล่ะ สวย ล็อกเลย โอ้เสาไฟฟ้าพ่อ เสาไฟฟ้าพ่อเบี้ยวไปหน่อยเขาจับได้แน่เลย โอ้ยรถโดนไปแล้ว โอ้ ทุกคนปลอมเป็นเสาไฟฟ้ากันหมด มีคนมาทางพ่อ โอ้คนหา4 คน คนนี้จะมาพ่อแล้ว จำเป็นไรอ่ะ เสาไฟฟ้าเหมือนกัน
แต่
อ่ะ
ยังนิดหนึ่ง
ทำไมเราเป็นเสาไฟฟ้ากันหมดเลยเนี่ย ใครมากับเราบ้างไหม
พ่อไปดูพี่ตามหน่อยสิ พ่อดูข้างๆหน่อยสิ
ที่ไหน
ข้างๆตรง
โอ้ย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  เจะพี่แต้มจะไม่ได้กระโดด ดันไม่ไปหรอกเราล็อกไว้ แต่เขาสงสัยเขาสงสัย ไม่กล้าตีสงสัยอยู่ถ้าตดนี่ตอนนี้เขาจะรู้ไหมนะ
เลย กด
ตดไปทีนึงต่อยไม่โดนเขาต่อยไม่โดน แต่เขาไม่มั่นใจว่าต่อยโดนหรือเปล่า
ช็อต
โอ้ตดทีไรโดนเขาจับได้ทุกทีเลย
แต่เป็น
มาตามหาก่อน คือ ห้องนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ ห้องเรียนนะ
เห็นหน้าไหมโอ้
ห้องเรียนเอ้ย พอเจอลูกบอลวิ่ง
ไป
นี่ไปก่อนหนึ่งคน
พี่ ตาจัดปี
ตู้วางของนี่ตู้ข้างหน้าพอเนี่ยใช่เลยตีเลย ตีเลยใช่ใช่พ่อจำได้ พ่อจำได้
เห็นชื่อ
โอ้ยลูกบอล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 
ไหน
สนามกีฬาสนามกีฬาวิ่งหนีอยู่ ลูกบาสเราเห็นนาย
พ่อขอตี
ตามตีทันไหม นี่ไงเป็นไงล่ะ โอ้ยห้องนี้พ่อก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ห้องนี้มีคนวิทวิว พ่อดูหน่อยสิมีเก้าอี้ตัวหนึ่ง เก้าอี้ไม่ค่อย ไม่เก้าอี้ ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่นี่ ใช่นี่
น่าสงสัย น้ำวิ่ง
จริงด้วยพี่แต้มโต๊ะปิงปองมีไม้ปิงปองเกินมาหนึ่งเกินมาหนึ่ง ไม้ปิงปองทำไมไม่ไปอยู่บนโต๊ะ
ว่าหมายถึงตกจะโกรธไม่ถือ แม่
บอร์ดพวกนี้ก็ปกตินะ
อะไรอะ
โอ้ใครก็ไม่รู้ชนะเรา เป็นไรดีมั่งอะ โอ้เป็นลัง
ก็เปลี่ยนก่อน
เครื่องดื่ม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 อยู่ไหน ขอเข้าไปแอบหน่อยได้ไหม โอ้โหเป็นไงเล่าใครจะหาเราเจอ
อะไร จะมา ไปพี่ตามาก โอ้โหโกรธพี่แต้ม
โดนพี่แตมไปแล้วเหรอโอ้พ่อ
ใช่
แต่เขาจะหาพ่อเจอเหรอพ่อซะก่อน
ถ้าเราขยับ
จะขยับทำไมอ่ะแต่ว่าพ่อวางเบี้ยวไปนิดนึง แต่เขาไม่ทันสังเกตหรอก นี่ใครอ่ะ เป็นไรอ่ะ
ถ้าเราชู
เขาไปแอบอยู่ในผลไม้เหรอ
แล้ว เอาไม่ได้
โอ้โหคนนี้หาไม่เจอแน่นอน คนนี้หาเจอนี้พ่อยอมเลย เพราะว่าพ่อเนียนแล้วนะ คนนึงเนียนกว่า เจนี่ หาอยู่ไหนอยู่ไหน จะหาเจอเหรอ วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวนเวียนวนเวียนที่เรา ไม่ตื่นเต้นขออนุญาต ตดสักทีเจ๊ เจ๊เจ๊ทางนี้เจ๊จ๋า เจ๊จ๋าเจ๊ต่อยมั่วเลยเจ๊เจ๊ต่อยมั่วเลย รอเจ๊มาใกล้ๆจะตดอัดหน้าเจ๊เลย
ต่อยเลยนี่ไง
โอ้ยเจอ โอ้เจ๊ เจ๊เขายังเจออีกเหรอ
ไม่เห็นลูก
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเป็นไม้แบตแอบอยู่ด้านใต้ เห็นไหมเห็นไม้แบตไหม โอ้เขาเข้าไปได้ยังไงอ่ะ เก่งเกินอันนี้เจนี่ก็ต่อย โอ้ลูกบอลไหมไม่ใช่เดี๋ยว เจ๊เห็นเจ๊ไม่เห็นเหรอมีสัตว์เลี้ยงอยู่เจ๊ต่อยหมด เจ๊ไม่เข้าใจ เจ๊ไม่เข้าใจเจ๊งง ใครจะเห็น แอบอย่างนั้น ยังไงเจ๊เจ๊งงเจ๊งง เออโห ชนะสิแอบขนาดนั้นอ่ะ เขามากับสลามด้วย อะไรแบบ ไม้ปิงปองนี่แหละ พอรอไม้ปิงปองอยู่ ไม้ปิงปองไปแอบตรงโต๊ะปิงปองเดี๋ยวเขาก็จับได้ ก็ต้องเป็น เดี๋ยว หาที่เขามองไม่เห็น นั่นไง เสียบเลย สวย
ป้าอยู่ไหนครับ
โอ้ยนี่ก็ต่อยกันเองยังไง ลูกบาส
ป้า ป้ามาจะ ป้าเราชอบ
แต่พ่ออยู่ข้าง คนหนึ่งเลย เจเมื่อกี้อะ เจเมื่อกี้สงสัยโกรธ ปลอมเป็นอะไรไม่รู้แบนๆไปแอบใต้ ชั้นวางหนังสือพ่อก็เนียนด้วยข้างกันเลย
อยู่ในใต้หนังสือเหรอ
ใช่ นี่ต่อยหมด ต่อยทุกอย่างต่อยลูกบอล
จะไม่ ตอนอยู่ก็ได้ออก
เขาหาพี่แจมไม่เจอเหมือนกันเหรอ
ตอนออก ข้างใน นอกข้างในจากข้างนอกอะอายุนอก อันเกินลงอะ มาฉุด ไปออกวิ่งปิ้วเลย
เมื่อกี้พี่เก๋แอบอยู่ใต้อะไรนะ เขาเรียกอะไรตะกร้าผลไม้ เดี๋ยวตานี้เจนั่นแอบด้วยเจบอก เอาเจไปไหนแล้วอ่ะ เจย้ายที่ว่ะ โอ้เจ เจหนักกว่าอีก เจมุด เจมุดทะลุไปห้องอาหารได้ด้วย สนามบาส
คนพี่ คนเพียง ไม่ไกล
ได
มาแค่นั้น
้ อ๋อหมดแล้วแพ้แล้ว คนหาหมดแล้วเหลือแต่คนไม่อยู่ ถ้าคนไม่อยู่แล้วก็ ถ้าคนไม่อยู่แล้วก็ต้องไปสักหน่อย นายไม่อยู่เหรอ นายไม่อยู่เหรอ
เอ๊ะเอ้าทำไมไม่ตามไม่หาล่ะ
นั่นน่ะสิ ไหนพี่แจมเป็นตัวไหน
ตื่น
ขยะ
ได้ตัว
ไหนพี่แจมขอดูหน่อย โอ้เนี่ยถังขยะ
ใจ โอ้ดีตลอดไป
หลอดไฟวิ่งหนีวิ่งหนีก็ไม่รอดสิจ๊ะ เจนี่ก็ไล่ต่อย หาไม่เจอหรอกดูพ่อแอบเนียน มีทั้ง3 อัน
วิปิ้วหน่อยไม่แต่แบบเคยแอบอยู่ในนั้นน่ะ
แล้วเป็นไงเขาหาเจอไหม
ไม่เจอ
ตดสักที
ปล่อยสิ่งของ
อ้าวตดเจมาเลยเจบอกได้กินโตด ได้กินโตดมีตดมีตดแถวนี้เหรอ เจยังไงเจยังไง
ว่าวิปิ้วหน่อย
นี่มาหากันในห้องน้ำไล่ต่อย ได้ไหม
พี่ พ่อวิปิ้วอีก
พอตามติดชีวิตพวกนี้อยู่ไล่ต่อย เจอไหม โอ้ยเขามาอยู่กันข้างนอกใกล้พี่แจมละคนนี้เขาแอบเป็นไรอ่ะ
ปิ้ว
เขาแอบเป็นรูปเขาแอบเป็นรูปแล้วเขาไปแอบอยู่หลังทีวี ดูเขาทำซะก่อน โอ้โห
แล้วคนอื่นเดินมาไม่เห็นหรอ
เขาก็ไม่ทันสังเกตไงเขามาเขาก็ไม่เห็น เขาเห็นแต่ที่ ไล่ต่อย ฮักกี้มาจะเจอพ่อเปล่า นะ
ถ้ากดที
ไม่ใช่เป็นไงล่ะฮักกี้ต่อยผิด
ถ้าอัพถ้ากดที
ให้ตบทีนึงเลยเหรอ สักที อ้าว เขาไปแล้วอ่ะ มีเจ้นี่ก็เดินเข้ามา
กดที
โยนของ ตืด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  โอ้ พี่แตม
เย้
วิดวิวบ่อยไง ใครเป็นคนหาใครเป็นคนหา
เป็นพี่แต่บอกพ่อรู้ไหม
ไม่ใช่เราไม่ได้เป็นคนหา
พ่อไม่ได้เป็นคน
ใช่
เปล่า
โอ้ด่านไดโนเสาร์ ปอยมันเคยเล่นเลย
ถ้าต่างในตัวเขา
เชี่ยวชาญเลยเหรอ
เป็นในตัวเขา
โอ้เป็นหัวไดโนเสาร์แต่พ่อมี นี่ โอ้ ไข่ไดโนเสาร์ตรงนี้ไม่
พ่อมาดูครับมีแต่ ตีล้อเกยพ่อหันก่อนเถอะพ่อหันไปทางด้านหลัง นี่วิเดเวน
เดี๋ยวพ่อล็อกก่อนเขาเห็นพ่อตั้งแต่ต้นเลยเหรอไม่เอาหน้า สงสัยแต่ตีไม่ถูก
นั่นน่ะเห็น กดข้างๆไหม
เป็นป้ายอันนี้ไล่ต่อยใคร ใช่แต่พ่อไม่ได้แอบตรงนั้นพ่อแอบของพ่อคนเดียวเลย พี่แต้มเป็นโอ้
วิ ว ในตัวเช้า
แอบเนียนเป็นไดโนเสาร์กับเขาด้วย โอ้ต่อยไม่โดน
โดน
เขาไปต่อยตัวใหญ่ไง อ้าวพ่อตายทั้งนั้น ไหนต้องมาเชียร์พี่แต้มหน่อยแล้ว โอ้มีคนไปบนสมุทรเหรอพี่แต้ม ยืนเนียนกับฝูงเขาเลยนะเรา
วิว
โอ้ ความจริงเรามาเป็นเชือกแถวนี้เขาก็ไม่รู้นะเนี่ย โอ้กล้องดับเพลิง ไม่ใช่
นี่ใครเนี่ยมาอยู่ข้างแตม
นี่เขาเป็นอะไรอ๋อเขาเป็นหัวกะโหลกนี่โอ้โห ใช่ไหมหรือเขาเป็นไดโนเสาร์ เป็นไดโนเสาร์เหรอ น่าจะใช่แหละหมุนกล้องมา
พ่อลองกดไว้
อ๋อ โอ้เขาเหยียบโดนพี่แตมเลยนะเนี่ย
แต่ไม่ขยับขยื่น
ใช่
ยับยืน
ต่อยตัวใหญ่ไม่ต่อยตัวเล็ก ยืนแดงเป็นแดง
แต่ กอดติด
คนนี้ก็กดคนนี้เขาก็กดอันนี้พ่อตลอดเลย